มานะครับทางบ้านฟ้าของเรานะครับนะ
เอาไปกินน้ำก่อน
มีภาพเสียงทุกอย่าง
กินน้ำก่อน
คมชัดอยากให้ทุกท่านเข้ามาลองเปิดใจดูพี่เสาร์อาทิตย์นี้ไม่มีอะไรดูไม่มีอะไรทำมาดูพวกเรานะพี่นะขอกำลังใจด้วยนะครับผม ตอนนี้เราเปิดแล้วนะครับพี่นะช่วยกันเคลื่อนย้ายมานะครับพี่เคลื่อนย้ายมานะครับนะตอนนี้ไลฟ์สดเปิดแล้วนะครับผมเปิดแล้วนะครับทุกคนมานะพี่นะมา ตามมานะพี่นะ5,000 กว่าท่านนะครับพี่นะ เข้ามานะพี่นะเข้ามารับชมกันนะพี่ไปเคลื่อนย้ายกันมานะพี่นะเราเปิดรอทุกท่านอยู่นะครับผม เปิดรออยู่นะครับเคลื่อนย้ายไปนะครับใครหาไม่เจอนะครับนะเราขึ้นไว้สติกเกอร์สีเหลืองนะครับนะ เขียนว่าคนเป็นผี X3 นะครับนะคนเป็นผี X3 นะครับนะรับชมกันต่อที่บ้านฟ้านะครับผม รับชมกันทางบ้านฟ้านะครับนะ มาพี่จะติ่งตอนนี้พี่เพื่อนเราตามมากันแล้วนะครับ มากันแล้วนะครับนะมาจากตอครับนี่ตามมากันแล้วอย่าลืมมาแล้วนะครับมา เดี๋ยวผมรอแล้ว 4,000 กว่าท่านตามมาพี่มาผมรอมาให้หมดเลยนะพี่นะเคลื่อนย้ายมาพี่ มาผมรออีก1 นาทีพี่เดี๋ยวเราจะลงแล้วผมรออีก1 นาทีนะพี่นะเดี๋ยวเราจะลงแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันทางบ้านฟ้านะครับนะ นี่นะครับนะที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านะครับ ตามมานะครับนะ ตามมานะพี่ ใครเข้ากลุ่มได้เข้าไปรอเลยนะครับนะเดี๋ยวแอดมินจะรับให้นะครับผมตอนนี้อย่าลืมนะครับพิมพ์ภาษาไทยคนเป็นผี X3 เคลื่อนย้ายมาที่บ้านฟ้านะครับบ้านฟ้านะครับบ้านฟ้า 4,000 กว่าท่านนะครับนะ ท่านยังรออะไรอยู่เล่าตามข้าพเจ้ามาเร็วๆพี่ๆเพื่อนๆมา ตามมา ตามมานะครับ 4,000 กว่าท่านตามมานะพี่ ตามมา เรารอท่านอยู่นะครับนะแล้วเดี๋ยวเข้ามาแล้วมาทักทายมาสวัสดีกันนะพี่นะเข้ามาพี่มาเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ พี่ตามมาเร็วตามมาเร็วผมต้องลงแล้วผมต้องลงแล้วพี่ลงแล้วนะขออนุญาตลงต่อไปที่บ้านฟ้าคนเป็นผี X3 นะครับขออนุญาตลงพี่เยี่ยมเหมือนรถเข็นเข็นมาเลยวะ บีเหมือนรถเข็นกำลังเข็นมาวะ
คิดไปเองแล้ว
กูคิดเองอีกแล้วพี่เพื่อนๆนะครับใครเข้ามาแล้วมาจากตอนะครับนะกล่าวสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมใครเห็นพวกเราแล้วขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเรารอเราสักครู่เดียวนะพี่นะ
เราเครื่องเดียวพอ
มาพี่มาแชร์ก่อนเข้ามาแชร์ให้เราก่อนเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยนะพี่นะค่ำคืนนี้เรามี2เพจเหมือนเดิมนะทุกคน คืนนี้เดี๋ยวเรารับชมกันยาวๆตอนนี้ใครเข้ามาแล้วขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์เปิดสาธารณะให้เราหน่อย เฮ้ย บีกูไม่ได้รู้สึกไปเองแล้วตอนนี้กูรู้สึกว่าเก้าอี้ขยับเนี่ยกูเราเอากล้องส่องอยู่เนี่ย เก้าอี้ขยับจริงๆว่ะบี เฮียกูไม่ได้คิดไปเองนะเว้ย พี่เพื่อนรอสักครู่เดียวนะครับ สวัสดีครับสวัสดีมาจากตอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เฮียมันมีเสียงมาจากข้างหน้าจริงๆนะเว้ย ขอกำลังใจพี่เพื่อนทุกท่านใครเห็นพวกเราแล้วนะครับค่ำคืนนี้รับชมกันยาวๆนะครับพี่ รับชมกันยาวๆนะครับ2เพจนะครับหลังจากเพจนี้จะมีอีรักไส้ต่อนะครับพี่นะใครเห็นเราแล้วตอนนี้ช่วยกันกดไลค์ดัน คอมเมนต์เข้ามา ใครอยู่ที่ไหนดันคอมเมนต์กันมาพี่ แล้วเดี๋ยวใครที่ไม่ได้มาจากตอนะครับอาจจะยังไม่ทราบว่าเราอยู่ที่ไหนกัน แต่เราบอกให้พี่ๆเพื่อนๆรู้กันไว้ว่าค่ำคืนนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลร้างกลางกรุงนะครับทุกคน สถานที่แห่งนี้นะครับนะอุปกรณ์การแพทย์อยู่ครบ 80% นะครับทุกคน อุปกรณ์การแพทย์ของทุกอย่างที่อยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับนะ ประวัติเรื่องดีไม่เคยมีใครสามารถเอาออกไปได้นะครับจะเจอดีเจอดีเจออาถรรพ์ เลยไม่มีใครกล้าลักสิ่งของที่นี่ไป แม้กระทั่งเราก็เถอะในคืนนี้ จะพบจะเจออะไรค่ำคืนนี้ ก่อนเราจะเดินทุกท่านขอกำลังใจกดแชร์ให้เราหน่อยได้ไหม มาบีพร้อมนะเว้ยเดี๋ยวก่อนตอนที่ก่อนมันจะเดินมาเนี่ยนะ
อืม
เก้าอี้ตัวนี้ขยับ
ตัวไหน
เก้าอี้ตัวเนี้ยข้างหน้าเนี่ย ขยับเฉยเลย แล้ว
อุ้ย
ใช่ป่ะ รู้สึกเหมือนกูป่ะ
ขยับว่ะขยับจริง ขยับจริง
มีใครอยู่ไหมครับ วิญญาณสัมภเวสี ได้ยินเสียงชัดเจนนะพี่นะ
เจน มีรถเข็น
รถเข็นมาเข็นรอเลยอะ และไอ้ถุงไอ้เนี่ยพี่ที่ห้อยถุงน้ำเกลืออะไรเนี่ย
ใช่ที่ให้น้ำเกลือ
หลายรอบแล้วตอนแรกก็หายไปพี่ ปางเดินเข้าไป เฮ้ย
นะ
เฮีย กูไม่ได้เดินชนอะไรเลยเว้ย
ก็รู้จะถามว่าชนหรือเปล่า
ไม่ได้ชนมันเข็นติดกูเลยเนี่ย
นี่มา
เหมือนมีอะไรเข็นตามกูมา
ดวงวิญญาณ ผี
เฮีย ผมไม่คิดเอง
ออกมา
ไปสวัสดี700กว่าท่านขอกำลังใจกดไลค์กด เฮีย
กูเห็นมันมาโดยไม่มีอะไรเลย
มายังไงอะ
มันมาอย่างเงี้ย มันมาโดยไม่มีอะไรเลย
พี่ รถเข็นที่จริงมันตั้งอยู่ตรงนั้นแล้วมันอยู่ดีมันเข็นมาตัดหน้าผมเนี่ย เฮ้ย ใครอะ พี่เสียงใครวะ
เสียงอะไร
ไม่รู้เสียงมาจาก
เฮ้ย เฮ้ยแม็ก
เฮ้ยเฮ้ยบี
ไอ้เหี้ย
เฮีย
มันหมุนมาหามึงอะ
รถเข็นหมุนมาหากู
มีใครนั่งอยู่ปะเนี่ย
มีใครโดยสารอยู่ปะวะ
ไอ้เหี้ย
เข็นรอมึงอะบีขึ้นไปนั่งเลย
อีกแล้ว
อีกแล้ว เขาไม่มีใครเห็นกัน ขึ้นไปนั่งเลยเขาว่าต้องมีอะไรโดนจิตโดนใจให้เราขึ้นไปนั่งแน่ เดี๋ยวกูจะเข็นมึง เฮ้ย ใครอะ ใคร เสียงอะไร ใครเขย่าอะไรอะ เชี่ยเขาไม่มีอะไรนี่หว่า
แน็กมันเข็นช้า
บี
แน็กเข็นช้า
บีกูไม่ได้เข็นบี
มึงอย่าพากูเข้าไปหา
บี
แน็ก
นั่นไม่ใช่กูบี บีไม่ใช่กู ไม่ใช่กูบีมานี่เร็ว บีไม่ใช่กู บีมานี่ไม่ใช่กูถอยมา กูไม่ได้เข็นเลยกูมองว่ามีกระดาษอะไรมันหล่นอยู่มันเนี่ย อะไร เฮ้ย เหี้ยอะไรพุ่งมา
วางโทรศัพท์ไว้นี่ก่อน
มีอะไรพุ่งมาวะ
โทรศัพท์กูจะร่วง
เมื่อกี้มีอะไรพุ่งมากับมึงอะ
ใครเข็นกู
แต่เมื่อกี้กูไม่ได้เข็นมึงมึงคุยกับใคร
ท้อง
อะไรนะ ท้องเหรอ
กูเห็นท้องอ่ะ
ท้องใคร ท้องเขาเหรอ
กูหันไปอ่ะ เหมือนท้องใหญ่ๆอ่ะ
มึงเห็นท้องเขาใช่ไหม ท้องเขามีเด็กใช่ไหม
เขามีท้องใหญ่ใส่
เฮ้ยเฮ้ย
แม็ก
อะไรอ่ะ มีมายังไงอ่ะกระดาษนี่แหละ
มา
กระดาษ
เฮ้ยอุ้ยแม็ก
อะไร
เก้าอี้
เก้าอี้ไงทำไม
มันเลื่อนออก
จริงไหมเนี่ยเฮ้ยประตู
โอ๊ย
บีระวังระวัง
เฮ้ย เฮ้ย
ระวัง
ห้องรวมเลย
เดี๋ยวเข้าไปดูดิกูรู้สึกประตูมันเปิดปิดอะ
เอาเหี้ยอะไรอะ เฮ้ยมันไอ้นี่เหรอมันเป็น
เฮ้ย
เอ้ยมันเป็นบานไอ้นี่เหรอ
ไม่ใช่ลมใช่ไหมบี
หน้าต่างปิดอยู่
ใครอะ เฮ้ยมันใครเนี่ย มึงคือใคร เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียบีอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
วิ่งมา
เสียงวิ่งมา เฮ้ย
เสียงในห้องนี้ด้วยอะบี มีอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกลิ่นเหมือนยาเลยอะ
เสียงมาจากในห้อง สวัสดี1,000 ท่านเฮ้ย เชี่ยตกใจ ตู้ปิด หลายรอบแล้วนะเว้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยใครโผล่หัวมันจะงอกหัวขึ้นมาแล้วพี่ ไอ้เหี้ยกูกำลังมองอยู่ว่าเหมือนใครนอนอยู่อะ แล้วจะงอกหัวออกมาเลย
มันลุกมา
มึงเห็นเหมือนกูใช่ปะวะ บี บี บีบีเหี้ย บี บี รอไอ้เหี้ยวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่ารอกูด้วย โอ้ยเหี้ยโอ้ย หอบสีแดง นี่เมื่อกี้คืออะไรอ่ะเขาเฮี้ยนอะไรอ่ะเราไปเอาอะไรของเขามาปะวะเฮี้ยนอะไรขนาดนี้วะ
เอาเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย มีรถเข็น มีรถเข็นรถเข็น
มึงแน่จริงมึงก็พุ่งมาเลยเหี้ย
อ้าวเฮียแล้ว มาแล้วเนี่ยเฮียมาแล้วกูโอ้ยโอ้ยเฮียมีทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เอาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยเอาแล้ว ปู่กับย่ามาเจอกันแล้ว บีปู่กับย่าเขามาเจอกันแล้วสักทีนึงอะกูว่างานเนี้ย รถเข็นสองคันตอนนี้ได้มาเจอกันแล้ว กูว่าเขาต้องตามหากันอยู่เนี่ยแหละ
เฮ้ย
อะไร มึงเฮ้ยอะไรกูตกใจ
ไม่มีอะไร
อย่าเฮ้ยบ่อยดิ
ไอ้เหี้ย
เสียงอะไรวะ
เสียงวิ่ง
เสียงวิ่งเหรอใครอะ ใคร แน่จริงเดินมาเลยมากูจะไม่หนีไปไหนเลยจริงๆมึงอยู่ห้องไหน มึง บี เสียงคุ้นๆว่ะ
เนี่ยรถเข็นมัน
เฮีย
เสียงอะ
เหมือนรถเข็นเข็นตามกูมาว่ะ
มันอยู่ข้างหลังกูได้ไง เมื่อกี้มันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ กูรีบเดินไปดีกว่า
ไหลมันไหลมันไหล มันไหล
รีบเดินไปดีกว่า เฮ้ย เฮีย
มันไหลเนี่ย
มันเริ่มไหลมาหากูแล้วนะเว้ย
ล็อกล้อไอ้เหี้ยล็อกล้อดิไอ้สัส กูล็อก
มันก็ไม่มีใครนะเว้ย ล็อกล้อเลยมึงล็อกล้อเลยล็อกล้อแม่งให้เอามาไม่ได้
เออจบ
อยู่แล้วนะไอ้เหี้ย เขาตามมา
กูล็อกล้อแล้ว
บีไหนบีบอกล็อกล้อแล้วไง
เนี่ย มันเขียนยังไงวะ
แล้วมันเข็นมาได้ยังไงอะ แม่งเข็นเดินตามกูมาเลยนี่เหี้ย
นี่กูล็อกแล้ว
เฮ้ยมันก็เป็นรอยล็อกอยู่นะพี่
วะ
แล้วอยู่ดี เฮ้ย เฮียอะไรในห้องวะ เฮ้ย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 บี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 มันมาใกล้ๆกูแล้วเนี่ย เฮียตามกูมาเลยอะ
ออกมาสิ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ประตูเปิด มีอะไรไหม เฮ้ยเฮียเฮ้ยบีฝั่งนู้นด้วย เฮ้ยเฮีย ทั้งหน้าทั้งหลังเลยวะบี มีอยู่ทั้งสองห้องเลยงั้นมึงอยู่ห้องนั้นเดี๋ยวกูอยู่ห้องนี้ มันต้องไม่ปิดทั้งห้องเหรอวะ มึงอยู่ห้องนั้นไว้นะบีบีอยู่ห้องนั้นไว้นะ เดี๋ยวกูอยู่ห้องนี้เอง
เฮ้ยเสียง
บีข้างหลังมึงอะบี
ไม่มี มีที่ไหนอะ
มีใครยืนอยู่ซ้อนมึงอยู่อะ จริง
ซ้อนอะไร
ๆมีใครจะยืนซ้อนมึงอยู่
ซ้อนอะไรอะ
เฮ้ย ตัดหน้าไปแล้วปะวะ ใช่ไหมพี่ ก็ตอนแรกที่ยืนอยู่มีเหมือนมีอะไรซ้อนยืนอยู่หลังเตียงอะยืนอยู่หลังเตียงจริง มีไหม
ไม่มี
แล้วใครอะ
มันเป็นโอ้
เฮ้ย
อะไร
นั่งอยู่พี่
นั่งอยู่ที่ไหน
โซฟา โซฟา โซฟาตรงนี้เลยพี่กูเห็น เมื่อกี้
วิญญาณ พี่ เสียง
เฮีย
อะไร
นั่งอยู่จริงๆด้วย
อะไรอะ
เตียงนี้เลยเตียงนี้เลย กูเห็นจริงๆนะเว้ย มีไหมก็เขาอยู่ตรงเนี้ย เชี่ยไม่มี ไป
เฮ้ยอะไร
ที่รถ
พี่รถทำไมอะ
รถเข็นน่ะ
ทำไม ไม่มี
เมื่อกี้เหมือนกูเห็นหางตาอยู่ว่ามีอะไรนั่งอ่ะ
ไม่มีแน่
เฮีย อะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่
ทำไมรู้สึกเหมือนหันมาทางกูวะ
ไม่หมุน
มึงอยู่เฉยๆเลยนะกูไม่อยากจะสาปแช่งมึงนะเว้ยเฮ้ยเฮีย บีระหว่างที่กูเหยียบอยู่ มึงไปไหนอะ โอ้แล้วบอกอย่า ไม่ทิ้งกันไม่ใช่เหรอให้กูจัดการแม่งก่อนเนี่ยเฮีย ถ้ามึงเฮียนี่มันได้เฮียจริงๆนะเว้ย
แต่กูไม่เห็นส่วนที่มันมาตรงนี้มันมีแค่ตีนอะ มันมีแค่ส่วน
บีอยู่เฉยๆไว้นะเว้ยบีข้างหลังมึงอะบีข้างหลังมึงข้างหลังมาแล้วบีข้างหลังมึงไอ้เหี้ย วิ่งมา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 พี่วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา โอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรอกูด้วยดิ
ไปแล้ว
ซูมกล้องซูมอยู่กล้องซูมอยู่แป๊บนึงกลับมากล้องกลับมา กล้องกลับมา เมื่อกี้ตัวอะไร
ไม่เห็นอะไร
เมื่อกี้อะไรเฮ้ย อะไรบินมาวะ เหี้ยกระดาษบินมาจากไหนวะ อะไร
เฮ้ย
ตรงนั้นอะไร1,400 ท่านขอกำลังใจกองหน้าจอเลยพี่ เมื่อกี้อะไร กำลังพุ่งมาเลย
มึงเห็นอะไรรอบแรก
ไม่รู้เหมือนกันเป็นร่างดำๆว่ะพี่ไม่รู้ว่าเขาแขนเขาเฮี้ยนอะไรมาก ท้าทายอะไรเขาวะเฮี้ยนได้ขนาดนี้ แล้วก็เฮี้ยนจริงๆอะไร อะไร เฮ้ย
กูว่าแล้ว
อะไรเลื่อนมา
มันมายังไง
เฮีย
กูเหมือนได้ยินเสียง ไอ้แท้
เขียนแม่เลย เขียนแม่เลย
ไม่ได้เสียงที่ไหน
เขียนไปไง เฮ้ยเฮียกูไม่ได้เขียนเฮ้ย พี่แล้วไม่บอกเขาก็กูรู้ว่ามึงเขียน
กูไม่เห็น
เฮียแล้วใครเขียนน่ะ
กูอยู่แถบนู้น
เฮียกูมองไปไม่ใช่มึงอะเมื่อกี้
วิญญาณ
กูมองเมื่อกี้ไม่ใช่มึง
ออกมา อยากเจอ ใช่สาวท้องแก่เปล่า
สาวท้องแก่เลยเหรอวะ มึงเจอยัง
ไปอ่านประวัติมา
ประวัติที่นี่ใช่ไหม
ใช่
สาวท้องแก่อย่างนี้เขาก็ต้องมีลูกอะดิ มันต้องมีเด็กอะดิ
เขาบอกว่า เคยมี เฮ้ย
อะไร มึงเฮ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ยพากูเสียวไปด้วยเลย
ได้ยินเสียง เสียง
เฮี้ยนจริงหรือเปล่า หวงลูกหวงเด็กหรือหวงของที่นี่ มึงหวงอะไร มึงบอกกูได้ไหม
ออกมาสิ เฮ้ย
มีเสียงเคาะ มีเสียงเคาะ มีเสียงเคาะ
เสียงเคาะอะไร
ไม่รู้เสียง
เสียงเคาะที่ไหน
กูไม่รู้เสียงมาจากข้างหน้า วิญญาณสัมภเวสี สุปิตานังสุปิตานัง ถ้ายังอยู่ก็ปรากฏตัว เฮียอะไรวะ
ไอ้แนทมันไหลปะวะ
บีเฮียมาอยู่ข้างๆกูได้ไงวะ
มันไหลปะ
ไหลเฮียอะไรเมื่อกี้ตอนกูเดินมาไม่อยู่กับกูนะเว้ย
ว่าแม่งไหลแน่ ว่าแม่ง
เฮียแล้วไหลแม่นซะด้วย ไอ้เฮียใครอะใครอะพี่ กูอยู่นี่ เดี๋ยวเมื่อกี้ใครนั่งอ่ะ ใครนั่งอ่ะพี่ คนละครึ่งทางคนละครึ่งทาง คนละครึ่งทางมึงกับกูคนละครึ่งทาง คนละครึ่งทางนะพี่ มา คน ข้างหลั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 งพี่หลังหลังพี่หลังมึงเลย
หลังอะไร
มึงเดินมากับใครอ่ะ
กูเดินมาคนเดียว
เมื่อกี้กูเห็นเหมือนมีใครเดินกับมึงอ่ะ
กูเดินมาคนเดียวแหละ
ชิบหายแล้วกูเห็นอีกแล้ววะเนี่ย มาเป็นตัวเลย
ออกมา
โอ้โหเมื่อกี้ยังไม่ออกอีกเหรอ
โอ้เข็นก็ไม่เป็นไอ้เหี้ย
อย่าไปยุ่งของเขา อย่าไปยุ่งของเขา ทำไมกูรู้สึกไอ้เหี้ยตามกูมาอีกแล้วเหรอ
ทำไมเมื่อกี้ อ๋อกูว่าแล้ว
อะไร
พอกูจะเข็นมาไม่ได้
แต่พอกูเดิน ไอ้เหี้ย
มันไหลมาว่ะ
แม่งตามกูอีกแล้วเนี่ย พยาบาลจะให้น้ำเกลือแนทมาให้น้ำเกลือผมทำไมอะพี่ผมไม่ได้เป็นอะไรเลย เหี้ยนี่ก็ตามไม่เลิกเลยสัตว์
แม่งมา
มึงเลิกตามกูได้แล้ว มึงให้กูไปดีๆเหรอไม่ต้องตามกูไอ้เหี้ยเหล็กท่อนเดียวแก
เฮ้ย
เฮ้ย เหี้ยหลังข้างหลังกูด้วย
ไอ้แน่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตรงนี้ด้วย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มีไหม
ไม่มี
เหี้ย พี่เสียงอะไรวะ เสียง
แล้ว
หน้าประตู
โอ้
โอ้ยเหี้ย
เขาไม่เห็นเรา
เขาไม่เห็นเรา
เขาเห็นเรา เขาไม่เห็นเรา
ไม่เห็นจริงๆนะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไอ้เด็กเขาเดียวมา
พี่เขาไม่เห็นจริงๆใช่ไหม
เดินผ่านไป
ไอ้เหี้ยมึงบอกไม่เห็นไง ไอ้เหี้ยบอกไม่เห็นน่ะ วิ่งทะลุเลนกล้องออกไปแล้วไอ้เหี้ย
วิ่งทะลุไปนู่น ไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้ว
ก็ไม่รู้ เฮ้ย
เฮ้ย
แนท
เตียงขยับ เฮ้ย
แนท
เฮ้ย บี
ดูดีๆดิ
เฮีย ยังขยับ
ดูใต้เตียงนี่
เฮ้ย บอกเถอะบี
แม่งสถานการณ์แม่ง
เฮีย แม่งเริ่มแรงแล้วว่ะ พี่เพื่อนไปเรายังลุยกันต่อค่ำคืนนี้ยังมียาวๆกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อย ไปเราเดินไปทางนู้นมันดีตอนนี้เลยไม่เดินออกไปเลย อันนี้เราอยู่แค่ ตอนนี้เราอยู่ชั้นโอ้ยอันนี้ที่ไหนวะเนี่ย
มึงถอนหายใจตามกู
ถอนหายใจอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เหมือนจะทำเนี้ย เป่าปากอ่ะ
บ้าโอ้
น่ะ เหนื่อยเนี่ยจะทำร้อนเลย
อยู่หลังกล้องเนี่ย พี่เพื่อนดูนะครับ จุดนี้มันเป็นเหมือนจุดห้องโถงต่อจากชั้น3ทะลุชั้น4นะพี่ แล้วตรงนี้เป็นจุดโล่งๆเลยนะพี่นะ เสียงอะไรอะเสียงอะไรกระทบอะพี่
ฟังอยู่ เอ๊ะ
อะไร
เสียงอยู่ไหนวะ
กูกำลังฟังอยู่ เสียงอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ ร้อน
ออกมาสิ
แนทกับบีร้อนไหมครับร้อนสุดๆเลยพี่
ร้อนค่ะ เปียกหมดแล้วเนี่ยหน้า
ผมมาขนาดนี้แล้วผมขอกำลังใจเพื่อนๆนะครับอย่าดูเพลินๆนะพี่นะ 1,400 ท่าน 1,500 ท่านนี้ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะพี่นะ ขอกำลังใจหน่อยพี่ อ่านครับบางทีพี่ผมไม่มีเวลาอ่านคอมเมนต์แต่ผมจะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะพี่นะเพราะว่าบางสถานการณ์ที่เรากำลังเจอกันอยู่นี้
ได้ยินเสียงห้องนี้ เมื่อกี้
พี่ดู แค่เบื้องหน้าผมก็สุดขนาดนี้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันขยับ
เฮ้ยอะไรอะบี
อะไรร่วง
เฮ้ย อะไรหล่นอะ
ไม่รู้เฮ้ย
เฮ้ย พี่อะไรอะบีบีออกจากห้องนี้ก่อนดีกว่าบีออกจากห้องนี้ก่อนออกจากห้องนี้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตู้
ออกจากห้องนี้ก่อนออกจากห้องนี้ก่อน ออกจากห้องนี้ก่อน ไอ้เหี้ยมันเริ่มมีอะไรแปลกแล้วมันมีอะไรเลื่อนของหล่นอยู่ในห้องอะเต็มไปหมดเลยพี่ เฮ้ยบี
อุ้ยอะไร
มีใครจะโง่มันอยู่ในประตูอะ
ใครล่ะ เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ หน้าหลังเลยเหรอ
เสียงวิ่ง เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้
เฮ้ยเสียงเดิน
เสียงย่ำ เฮ้ย
เฮ้ย
ตู้ นี่ห้องนี้เหรอ
ตู้
เสียงไงตู้เหรอ มีใครอยู่ไหมครับพี่ เฮียไม่น่ามีใครอยู่
นี่คืออะไรวะ
เฮ้ย อะไรอะ
ว้าว
มายังไงอะ เมื่อกี้ตอนกูส่องมันไม่มีผ้านะเว้ย เฮีย
แป๊บนึง เหี้ย
อะไร เจอลิฟต์พี่ คลินิกเฉพาะโรค
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะบีเดินชนเหรอ
เหี้ยเลือดเหรอ เสียงอะไรวะ
บีเสียงอะไรวะ
เหมือนเสียงเด็กอะ
เหมือนเสียงคนขาดอากาศหายใจ ใกล้ตายอะ เคาะมาจากลิฟต์เหรอ บีเสียงเคาะมาจากลิฟต์เหรอบี
มีไหว้ด้วยว่ะ
เฮ้ยแล้วหน้าลิฟต์มีไหว้ด้วย เฮียเสียงเหมือนกันเลย เสียงลิฟต์เหมือนกันเลย ถ้าเปิดได้กูก็คงวิ่งคนแรกอะบี
ไม่มีไหว้ด้วย
แต่มีการไหว้อยู่หน้าลิฟต์นะพี่
ไปออกดีกว่า
นี่ห้องอะไรปะออกจากนี้ก่อนดีกว่า วิญญาณ หวงลูกหวงของหวงอะไรทรัพย์สินหรือเปล่า
ว่าเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่า
เขาอยู่ไหน มันจะมี โหพี่ผมไม่ต้องพูดถึงเลยนะพี่โรงพยาบาลมันเป็นจุดสิ้นสุดจุดสุดท้ายที่คนเราจะต้องเจอกันหมดนะพี่นะไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้นะพี่ก่อนที่เราจะไปวัดเราต้อง มาจากไหนอะ ห้องนี้เหรอ
ไม่รู้
กิ้งออกมายังไงอะ
ไอ้เหี้ย
มีใครอยู่ไหมครับพี่
ห้องเดิมนี่หว่า
ไอ้เหี้ยห้องนี้ทำไมต้องมาห้องเดิมด้วยวะ
ไม่รู้
อ๋อห้องนี้อย่าเข้าพี่ไม่ดี
เฮ้ย เฮ้ย
เสียงอะไร เฮ้ย
ประตู
เฮ้ยประตูเหมือนเปิดปิดปิดว่ะบี
ประตู ประตู
พี่เพื่อน ลมเปล่าวะบี
ไม่รู้
เฮ้ย ไม่ใช่ลมแล้วบีมันบากออกมาอย่างนี้เลย
ไม่มีไม่มีไม่มีไอ้แค่กูวิ่งไม่ออก
เป็นอะไร
วิ่งไม่ออกมันไม่มีอะไร
ขาแข็งไว้แข็งไว้ขาแข็งไว้
ไอ้แค่กูตกใจ
กูขอโทษเดี๋ยววิ่งไปดูเลย หนีแม้กระทั่งผู้หญิง
ไม่มีไม่มี กูอยาก ไม่มี
ไม่มีแล้วใครเดินลงมาพี่ไอ้เหี้ยมีใครเดินลงมาอยู่ โอ้ยเหี้ย มีใครเดินลงมาเลยนะเมื่อกี้กูเห็นนะ ตามมาปะวะ พี่เหี้ยตามมาแล้วพี่ตามมาแล้วพี่ตามกูมาแล้วพี่
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไม่ได้พี่ตามตามมาไหม
อย่าวิ่ง
เหี้ยตามมาจริง
มาวะ
เหี้ยมาอีกแล้ววะพี่ไอ้เหี้ยมันตามไม่เลิกเลย ตามไม่เลิกเลย มาเลิกตามยังวะโอ้ยเหี้ย
ขอบแดงเลย
โอ้ยหอบแดง
อย่า
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย โอ้ยโอ้ยกระจก กระจกกระจก เหี้ยเกือบขาด เมื่อกี้อะไรอ่ะกระแตงกระแตงกระแตงมาเมื่อกี้
เห็นวิ่งสลับห้องเลย
ใช่ เหมือนยึกไปยึกมาซ้ายขวาพี่
ไปต่อเพลงดีกว่าไปต่อเพลงดีกว่าไปเลย
ไปเลยไหม ทุกท่าน 1,500 ท่านนะครับเดี๋ยวเคลื่อนย้ายไปที่อีลักไส้นะเดี๋ยวมีอีลักไส้ต่อพี่เดี๋ยวมีอีลักไส้ต่อ
หน้าเพจให้ดู
เดี๋ยวลุยต่อเดี๋ยวผมเข้าไปลุยต่อเดี๋ยวขอหน้าเพจแป๊บนึงพี่